สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวนรีสอร์ทนะ ที่เชียงรายนะ ก็ราคาประมาณ 700 กว่าบาทนะครับ ราคาก็จะประมาณ 761 บาท คืนวันเสาร์เนาะ ก็จะมีทั้งหมด 17 18 ห้องได้ฮะ ทรงก็จะเป็นบังกะโลเนาะ แล้วก็มีห้องแบบ เรียงๆเป็นแถวด้วยนะฮะ ห้องดีสุดน่าจะเป็นห้อง A ครับ ไม่รู้ว่าราคาจะต่างกันหรือเปล่า ห้อง A เป็นยังไง เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูครับ บรรยากาศก็ดีอยู่นะฮะ ในห้องก็ เปิดห้องน้ำมามีกลิ่นอับนิดนึง แต่ว่าสักพักก็หายมีพัดลมดูดอากาศครับ นี่ห้อง A ที่ดีสุดฮะ ผมว่ามันปูนขัดมันเนาะ ความคิดเห็นผมนะ ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะ บรรยากาศก็ออกแนวสวนๆนะ ใครชอบแนวบังกะโลก็ ประมาณนี้ถือว่าดีฮะ มีคนดูแล ทำสวนสะอาดสะอ้านดีฮะ เดี๋ยวในห้องเดี๋ยวรอก่อนฮะ ตอนนี้มันรกเพราะตัวผมนี่แหละ หมายเลขแต่ละห้อง ไม่เรียกมีหมายเลขเด็ดแล้วกัน เอาเป็นว่า มันก็อยู่ตำแหน่งที่โอเคทุกห้องแล้วกัน 14 15 ก็จะโล่งๆดีๆหน่อยอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูไอ้ที่ว่ามันเป็น แบบเรียงๆเนาะ อาจจะถูกลงมาหน่อย เรียงติดๆกันนะฮะ เนี่ย 18 19 20 21 เนี่ย มันจะเป็นแบบเรียง ผมว่าราคาน่าจะถูกกว่านะ แต่ไม่มีให้จองใน Agoda นะฮะ แต่โทรกับที่พักก็อาจจะมี ส่วนนี้จะ 17 16 17 เนี่ย มันจะหันมาอีกฝั่งเลย ก็ถือเป็นที่พักที่ดีอันหนึ่งนะครับผมว่าราคาย่อมเยาเนาะ อาจจะไม่ได้ดีแบบโอ้โหโคตรดี นี่น่าจะเป็นของพนักงานว่าฮะ สร้างซะสวยเชียวผมว่า <laughs> นะ มีหมาแต่ว่าหมาไม่ดุนะฮะ อาจจะมีเห่าบ้างเล็กน้อย ว่าออกไปทางน่ารักเนาะ กด GPS เจออยู่นะฮะ อยู่ที่แม่สายนะที่นี่ ห่างจากที่ท่องเที่ยวไหม ไม่นะฮะ ผมว่าใกล้อยู่ ใกล้ผาหมี ใกล้แบบว่าชายแดนที่ว่าทางออกไปทาง ด่านตรวจนะฮะ นี่ข้างหน้าเป็นยังไง อาจจะมี แต่ไม่มีอาหารเช้านะครับที่นี่ เสียงน้ำตกเนาะ ข้างหน้าเป็นไงก็จะเป็นแบบนี้ ก็คงไม่มีครับ จบคลิปเนาะ นี่ป้ายบ้านสวนรีสอร์ทเชียงราย search ไปเลยฮะ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายภายในห้องเนาะ มาดูห้องกันเนาะ ผมได้ห้องเบอร์ 10นะ ถามว่าสภาพใหม่กิ๊บไหมก็ไม่ใช่นะครับ เป็นแบบ แต่ก็ไม่เก่าขนาดจนรู้สึกแย่นะ แล้วก็เตียงออกไปโทนแข็งนะฮะ แต่ว่า ไม่ใช่แข็งจนแบบว่าปวดตัวอะไรอย่างนี้เลย ถือว่า แข็งแต่นอนสบายแล้วกันนะ เอางี้ดีกว่า ตื่นมาก็ไม่ปวดหลังนะฮะ ทีวีอะไรก็พร้อมอยู่นะ แอร์นี่แทบไม่ค่อยได้ใช้เนาะ แล้วก็จะมีน้ำให้2ขวด จะเป็นน้ำขวดแก้วนะฮะ มีกระดาษทิชชู่ให้เนาะ แต่รองเท้าเนี่ยดันทำไมมีถึงมีคู่เดียว ก็จะมีผ้าขนหนูให้2ผืน นี่คือสภาพห้องใช้แล้วนะฮะ มันก็อาจจะดูนั่นนะ แต่น้ำร้อนน้ำเย็นนี่ก็ถือว่า ดีอยู่นะฮะ ปรับจูนแป๊บหนึ่งก็จะมีสบู่ให้2ก้อนนะ พัดลมดูดอากาศพร้อมนะ แล้วก็ อาบน้ำ1ถ้าผมให้คะแนนผมก็ให้สัก7แล้วกัน ก็พัดลมดูดอากาศก็จะเป็นแบบว่า เป็นระบบแบบเดินเข้าเดินออกแล้วมันจะทำงานเองอะ่ะ ตู้เย็นก็ สภาพแบบเหมือนที่บ้านอะ <laughs> ใช้อยู่ทุกวันเลยประมาณนี้ โอเคครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน เป็นที่พักราคาแบบย่อมเยาเนาะ 700 นิดๆ 700 กว่าบาท บรรยากาศดีอยู่ ใกล้ที่ท่องเที่ยวนะฮะ มีอะไรที่ต้องพูดอีกไหม อ๋อ ที่ผมไม่เห็นก็คือผมไม่เห็น Wi-Fi เนาะ และที่นี่ เจ้าของก็ไม่พูดเยอะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่นะฮะ ก็ดูโอเคอะ เจ้าของดูโอเค คือผมมาเร็วเขาก็ให้เข้าเลยอะไรเงี้ย ถ้าห้องว่างนะ ประมาณนั้นนะครับ งั้นก็จบคลิปนะครับผม บ๊ายบาย ยังไงก็อย่าลืมมาพักกันนะครับ ขอแก้หน่อยเนาะ ก็คือตึกนี้ก็คือห้องพักเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าจะไม่มีให้จองในเว็บเนาะ ราคาพูดง่ายพี่เขาบอกว่า 700-800 อ่ะ ถ้า walk in มา ส่วนอันนี้ ราคาไม่ได้ถูกนะครับ แต่มันเป็นห้องสำหรับ4ท่านเนาะ 4ท่านก็จะมีอยู่3ห้องนี้แหละ แต่ไม่มีให้จองในเว็บเหมือนกันครับผม ส่วนนี้ถ้าจองเตียงคู่ พี่เขาบอกมันจะได้ไอโซนแบบเนี่ย 16 7เนี่ย แล้วก็ 14 15 มั้ง อันนี้คือเตียงคู่ครับ ผมเอาเตียงเดี่ยวนะ ก็จะได้โซน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มั้ง <laughs> ประมาณนั้น โอเคครับ ก็คงหมดแล้ว